สวัสดีค่ะ มื้อนี้เฮาสิมาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลงเนาะค่ะ ยามมื้อแลงตะวันกำลังสิตกดิน ค่ะ มาชมบรรยากาศยามมื้อแลงจ้ะ อันนี้ป่าหญ้าหวานจ้ะ ป่าหญ้าหวาน ป่าหญ้าหวานปลูกไว้ถ้าเลี้ยงควายค่ะ บรรยากาศยามมื้อแลงหลังเกี่ยวข้าวแล้วค่ะ ออกมาทุ่งนามาเอาควายออกกินหญ้ายามมื้อแลงค่ะ พู้น ควายสองตัวกำลังกินหญ้ากำลังเล็มหญ้าจ้ะ หลังเกี่ยวข้าวแล้วบรรยากาศก็สิเป็นจั่งซี้ ข้าวกำลังออกยอดอ่อนอีกจ้ะ ลูกข้าวจ้ะ เขาเอิ้นลูกข้าว กำลังสอดออกมาเขียวปะเดาะไปเด้ จ้ะ ยอดข้าว อันนี้หญ้าหวานจ้ะ กำลังงาม ผู้ใดอยากได้พันธุ์หญ้าหวานก็มีเด้อจ้า อยากได้หญ้าหวานไปปลูก ปลูกไว้ถ้าเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเฮาก็ได้ หญ้าหวานจ้ะ หญ้าหวานจ้ะ นี่เฮาสิมาเบิ่งข้าวโพดที่ปลูกไว้ค่ะ ข้าวโพดปลูกไปได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วค่ะ อยู่พู้น อยู่หัวงานค่ะ อันนี้ก็เป็นป่าหญ้าหวานคือเก่า มาสิไปเบิ่งข้าวโพด อันที่เห็นอยู่ต่อหน้านี่เพิ่งปลูกไป ยังบ่ทันได้เกิดค่ะ เพิ่งปลูกไปได้สองมื้อ มื้อนี้มื้อที่สาม ยังบ่ทันได้สอดเลยค่ะ แต่สิไปเบิ่งอันที่สอดแล้ว อันที่ปลูกไว้แล้ว นี่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ นี่ค่ะ ขึ้นแล้ว ได้สามใบแล้วค่ะ สามใบแล้ว เกิดดี ใส่ 2 เม็ด เกิด 2 เม็ด อันนี้ก็ 2 เม็ด แต่กับเม็ดหนึ่งยอดบ่แข็งแรงแล้วค่ะ ยอดกำลังสิตาย ต้นเดียวก็มี อันนี้ก็สองต้นค่ะ สองต้นนะคะ กำลังขึ้น กำลังขึ้น เห็นเป็นแนว มันเป็นแนวลิบๆ นี่ค่ะ ก็มาอัปเดตข้าวโพดเนาะค่ะ เพิ่งได้อาทิตย์เดียว ก็สิประมาณนี้แหละค่ะ อาทิตย์หนึ่ง นี่ค่ะ กำลังขึ้น ส่วนมากก็สิเกิดสองต้นอยู่ค่ะ สองต้นสามต้นก็มีค่ะ สามต้นก็มีค่ะเนี่ย นี่ค่ะ หญ้าก็กำลังขึ้น แฟนเพิ่นว่าสิเอาเครื่องมาปั่น ปั่นหญ้าในร่องนี่ค่ะ จ้ะ ก็มีส่ำนี้ล่ะค่ะมื้อนี้ บรรยากาศยามมื้อแลงกับอัปเดตข้าวโพด ตะเว็นกำลังสิตกดินจ้ะ นู่น ตะเว็นกำลังสิตกดิน บรรยากาศทุ่งนาเราตอนเย็นๆ ค่ะ มื้อนี้ก็มาอัปเดตข้าวโพดให้เบิ่งนำค่ะ กับมื้อนี้ก็ขอไว้แค่นี้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ ติดตามเดือนเพ็ญ ชาแนล กดไลค์กดแชร์ ซับสไครบ์ค่ะ เดี๋ยวสิมีคลิปใหม่ๆ มาให้เบิ่ง หาความรู้มาแบ่งปันเนาะค่ะ ค่ะ มื้อนี้ก็ไว้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ